รวมให้เป็นทำเป็นศูนย์เรียนรู้ โดยเจ้าทาง
ไปไหนต่อชมมังกรหรือไปไหนนะคะ
การออกในการทอดเบี้ย นะครับแล้วก็ เราชาวปัตตานีทุกคน ขอต้อนรับท่านด้วยความยินดียิ่งเข้าสู่ศาลเจ้าลิ้มกงเกียงศาลแห่ง ครับและขณะนี้นะฮะท่าน ประธานมูลนิธิเทพ เจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวก็ ให้การต้อนรับ คณะของ คณะท่านนายกรัฐมนตรีท่าน เศรษฐาทวีสินคณะท่านนายกรัฐมนตรีเข้าไปสักการะบูชาองค์พระในศาลเจ้าลิ้มกงเกียง องค์พระประธานในศาลเจ้าลิ้ม มงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรุ่นที่หก นะครับในคราวหนึ่งในสมัยที่พระบาทสมเด็จ ได้บูชาด้วยศรัทธาความศักดิ์สิทธิ์หน้าที่ของศิษยานุศิษย์เจ้าแม่ลิ้มกอเหนียว นะครับ นะครับ สองพัน สี่ได้รางวัลที่ประเทศจีนด้วย นะครับนอกจากนี้ผู้ สิงโตตัวผู้จะอยู่ทางขวามือ นะครับขวามือ ได้เดินทางมาถึงยังศาลเจ้า นะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีท่านธานิมอสดียามูลครับ ท่านเลขาธิการพันตำรวจโทวรรณพงศ์คชรักษ์นะฮะเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดน ท่านรองผู้ว่าราชการ
ใช่ค่ะแล้วก็มีการทำสงครามออกมานะคะมีการทำภาชนะออกมานะคะหลังจาก
มนตรีนะครับ ได้เดินทางเพื่อขึ้นสู่ศาลา
มูลนิธิเทพปูชนียสถาน เจ้าแม่ รัฐมนตรี ท่านเศรษฐา ทวีสินศาลแห่งความเมตตา
ไม่น้อยกว่า หกสิบห้า เซนติเมตร สำหรับการแข่งขันนั้นจะต้องทำการตรวจหัวหรือว่าศีรษะสิงโต เพื่อป้องกันการแข่งขันนั้นแต่ละที่ไม่เหมือนกันแต่ที่ ปัตตานีใช้เวลาไม่น้อยกว่า เจ็ด นาทีไม่เกิน สิบสอง นาที จากประเทศไทย เสาดอกเหมยนั้นเปรียบประดุจ ลำธารและภูผาเราจะต้อง ข้ามไป ยังฝั่งตรงกันข้ามที่ภูผาด้านหน้า หลังจากที่เกิดความกลัว อธิษฐานคล้าย